สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนิตยาวิชาภาษาไทย หลักภาษาในบทที่ 2 กันค่ะ เรามารู้จักคำที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดกันค่ะ คำที่ไม่มีตัวสะกดหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระ จะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้ คำที่มีตัวสะกดหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระและตัวสะกด จะมีวรรณยุกต์หรือไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้ ตัวอย่างคำที่ไม่มีตัวสะกด นา สี อายุ ดูแล ภาษา เล่าลือ ไม่รู้ กระทำ ภูเขา จำได้ หรือเปล่า ดีกว่า น้ำใส แวะมา แต่ว่า ใจเสีย โลเล เซไป ใบบัว เสื้อผ้า ตัวอย่างคำที่มีตัวสะกด เรียบร้อย ลูกหลาน ความคิด ส่วนรวม เห็นด้วย ก๋วยเตี๋ยว ตกลง สิ้นเดือน ทั้งหลาย นึกถึง พุ่มเข็ม ตัดสิน สิ่งของ ยอมรับ กับข้าว ตามหลัง กิจกรรมให้นักเรียนเขียนคำที่ไม่มีตัวสะกดมาจำนวน 15 คำ ลงในสมุด พร้อมแยกพยัญชนะ สระ ตามตัวอย่างตารางที่ครูให้ดูเลยค่ะ กิจกรรมให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดมาจำนวน 15 คำ ลงในสมุด พร้อมแยกพยัญชนะ สระ ตัวสะกด ตามตารางที่คุณครูให้ดูเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จากเนื้อหาที่คุณครูสอนไป มีกิจกรรมทั้งหมด 2 ข้อ คือ เขียนคำที่ไม่มีตัวสะกดมา 15 คำ และคำที่มีตัวสะกด 15 คำ ลงในสมุดใช่ไหมคะ อย่าลืมทำนะคะเด็กๆ